สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันที่วัดหลวงอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้คือวัดป้อมวิเชียรโชติการาม ตัววัดนะครับอยู่ที่ตำบลมหาชัยในอำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตรงโค้งตวัดของแม่น้ำนะครับ ตัววัดป้อมนะครับก็สร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 2323 นะครับในช่วงสมัยของรัชกาลที่ 1 ซึ่งแต่เดิมบริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนชาวมอรามัญนะครับซึ่งอพยพมาตั้งแต่อยุธยา แล้วก็ได้มีการทำการสร้างวัดนี้ขึ้นมา รวมถึงได้มีการนำชื่อเขาเรียกว่าตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน แล้วก็นำชื่อหมู่บ้านนี้มาตั้งเป็นชื่อวัดนะครับ ตัววัดนะครับได้วิสุงคามสีมาเนี่ยเมื่อปี 2328 นะครับ ก็ ภายในวัดนะครับก็จะมีปูชนียสำคัญอีกแห่งหนึ่งเลยก็คือตัวพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ซึ่งพระอุโบสถเขาเปิดให้เราขึ้นไปสักการะได้นะครับในทุกๆวันเลยนะครับ ตามเวลา ปกตินะครับ ซึ่งภายในพระอุโบสถจะมีพระพุทธรูปเนื้อโลหะ ซึ่งตัวพุทธรูปนี้สร้างขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ก็คือน่าจะสร้างขึ้นมาพร้อมกับวัดเลยนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปแล้วก็จะมีพระพุทธรูปศิลาแรงหรือว่าหลวงพ่อแดง รวมถึงพระพุทธรูปวชิรปราการนะครับก็หลวงพ่อเพชร ซึ่งทางวัดก็ได้มีการหล่อขึ้นมา แล้วก็นำไปประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถนี่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดหลวงอีกแห่งหนึ่งในสมุทรสาครนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมาทำธุระนะครับ แถวนี้ก็แวะเข้ามาไหว้พระสักการะกันนะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ